วันนี้รายการบุญไม่จำกัดได้มาร่วมกับขบวนบุญจากบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดนำพนักงานร่วมร้อยมาทำกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารที่จังหวัดสุรินทร์คือโรงเรียนบ้านกันตรง ในการมาเยี่ยมโรงเรียนในครั้งนี้ทางบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดโดยคุณเกียรติศักดิ์เทพผดุงพรและพนักงานพร้อมด้วยบริษัทคราฟฟู้ดแพคเกจจิ้งประเทศไทยจำกัดมหาชนร่วมบริจาคเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทเพื่อสมทบทุนในการสร้างอาคารเรียนที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จหลังจากพิธีมอบทุนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทางชุมชนได้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญโดยมีคนเฒ่าคนแก่ผูกด้ายข้อมือให้ศีลให้พรที่ทำให้พวกเราซาบซึ้งเหลือเกิน ความตั้งใจที่ขบวนบุญของเรามาโรงเรียนบ้านกันตรงก็มาร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมและทำสาธารณประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนพวกเรามาร่วมกันก่ออิฐสร้างกำแพงห้องที่อาคารรักสิ่งแวดล้อมอาคารหลังนี้ถ้าแล้วเสร็จจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนเป็นอย่างมาก โรงเรียนบ้านกันตรงเป็นโรงเรียนที่ให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาในท้องถิ่นโดยการถ่ายทอดสู่เด็กๆและเยาวชนและจากจุดเริ่มต้นนี้เองทำให้เกิดกลุ่มเยาวชนรักบ้านเกิดรักท้องนารักษาสิ่งแวดล้อมโดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ เป็นห้องเรียนทักษะชีวิตที่นักเรียนได้เรียนรู้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริง
มาได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกต้นไม้ หรือก่ออิฐ ให้โรงเรียน แล้วก็เกี่ยวข้าวนวดข้าว นอกจากว่าเขาสนุกสนานแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาได้ช่วยเหลือ ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในตรงนี้เนี่ย เขาสนุกสนานไปด้วย
ขบวนบุญของบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอร่วมสนับสนุนงบประมาณและพร้อมเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนบ้านกันตรงจังหวัดสุรินทร์ให้เป็นโรงเรียนตัวอย่างในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและอนุรักษ์ธรรมชาติที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป